สวัสดีครับ นี่ส่องฟาร์มแพะมือใหม่ หลังจากตัดอาหารได้แพะแล้ว ก็เลยมาหาหมูเจียวเขา มาเจียวน้ำกัน ประมาณเก้าคนสิบคนนี่ละ หน้าสองไร เขากับเขาไผ่ดอก ส่งงามอยู่เขาไผ่ก็ได้ ส่งเป็นเขาอยู่ เฮ็ดสองไรคาดว่าสิ เกี่ยวให้เสร็จในมื้อนี้ละ หน้าสองไร คนสิบคน สิบ่แล้วอยู่ถึงครับ เขาก็งามอยู่ดอกเบิ่งพี่น้องเขาเจียวมาซอยกัน ตวนดันตวนดันใกล้สิเสร็จให้นี่ละ ปีกายนี้ หยอดหยอดแห้ง ปีนี้ ผลดีโพดเลยบ่ได้หยอดได้หว่านตมเหรอ ก็ค่ายอยู่หว่านตมได้ก็ส่งเป็นเขาอยู่ เบิ่งปีนี้สิได้หลายปานใด ครับ เดี๋ยวเขาเมียหลายเลยพากันพัก พักสักหน่อยพักเมีย พักเมียสักครู่เดี๋ยวก็ลงเกี่ยวไหม นั่งเศร้าห่ม ผู้นอนก็มี ผู้นั่งก็มี สัมผัสสัมผัสนายแต้ม เป็นไง เจ้าเขาเมียวะ
แม่
เมียเมียแห้งวะ
ไม่แห้งอยู่
เออ คือเก่งแต่ว่ามื้อนี้วันหยังก็ได้มาเกี่ยวเขามื้อนี้
วันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์มาเกี่ยวเขาใส่แม่ โอ้เก่ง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 
วันจันทร์ก็เจียวคือเก่า
โอ้หมูนางตายว่ะถาม ถามหลานถามหลานหน่อยว่าเมียวันเมียอยู่ซั่นนะ ครับครับ ครับ หลังจาก เกี่ยวเขาแล้ว กินข้าวเที่ยงมาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน มีหยังเนี่ย
ถ้าตื่นตำหุ่งก้อยเนื้อ
ได้ยังได้ยัง
น้ำใหม่
สัมภาษณ์พวกเก่าน่ะเป็นไงแซ่บบ่กินข้าว
อร่อยมากเลย
ฮะแซ่บแซ่บบ่กินข้าว
แซ่บอยู่แต่ว่าผิดน้ำรส
โอ้อาหารหลายอย่าง นั่งลง หลายอย่าง พักเที่ยงเขาเจ้าหน่อยก็จะลงเกี่ยวต่อ ครับ ตอนบ่ายลงมา โอ้ยแดดฮ้อน แดดฮ้อนแดดฮ้อนเข้ากระยุง เดี๋ยวบ่เนาะน้องเบิ่งเหตุการณ์อยู่นี่ เขายุงเขายุงพี่น้อง ตั้งฮ้อนตั้งอยากเศร้าเมีย ตายตายตาย เจ้าเขาก็งามไปดอก แดดดีฮ้อนแห้ง เขาก็ยุงบ่เขามันเป็นจังได เขามันลงไว้พด หมูกำลังเจียวเอาลงลงให้สอง มันหันที่เดี๋ยวให้หนึ่ง เฮียงเรื่องให้เราขึ้นกินข้าว จวดให้สองแล้วมึง ครับ พักยกตอนแรง ไก่คอกแบ่ห้องอยู่แบ่แบ่อยู่ ไก่คอกแบ่ โอ้ยให้นี่ลมลมพักลมเนี่ยให้นี่ มาแล้วดอกมือนี่ มึงเข่าด้วยหุ่น เออให้ลมเอดเติดจักเป็นจังไง มันให้นี่มันน้ำมันน้ำเหยียบมันมันเลยลม นั่งพักตอนแรง วันนี้คือสิบแล้วดอกเออเอาบ่แล้วกับมื้ออื่นโอเคเนาะมื้ออื่นอื่นต่อ เดี๋ยวบ่แล้วดอก ครับครับ